วันนี้เราพาทุกคนหนีมาซุกตัวกันที่ Knock Knock Cafe and Bar ที่ตั้งอยู่ในย่านอารี
เดินเข้ามาก่อนจะเปิดประตูเข้าไปในร้านก็แอบเห็นว่าที่นี่เขาใช้ผ้าม่านของพาเซย่าด้วยนะ ซึ่งแบรนด์เนี้ยเขาก็เป็นแบรนด์สิ่งทอที่มีแนวคิดในเรื่องของ
สิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน พอเดินเข้ามาในร้านปุ๊บก็ได้ปะทะกับบรรยากาศสุด homey สุดๆไปเลย
ซึ่งเราเนี่ยก็แบบเอางานมาทำที่นี่ด้วยบรรยากาศก็คือช่วยทำให้เรา productive
พอมานั่งปุ๊บความน่ารักของที่นี่ก็คือเขาเสิร์ฟน้ำเปล่าฟรีไม่ต้องเสียเงินซื้อด้วยจ้าแล้วจะบอกว่าแก้วทุกใบที่นี่นะที่นั่งทานที่ร้านก็เป็นแก้วแบบ reusable นะคะเรารู้สึกว่าชอบมากเพราะเดี๋ยวนี้ร้านส่วนใหญ่ถึงแม้ว่าจะนั่งทานในร้านก็ตามนะเขาก็จะชอบให้แก้วแบบที่ใช้แล้วทิ้งเลย ก็จะบอกว่าเครื่องดื่มของเขาเนี่ยก็อร่อยสดชื่นคนนี้นะคะที่ชื่อ Here Comes the Sun จะบอกว่าได้ feel เหมือนตอนพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้าที่ไม่อยากตื่นมาทำงานเลยอะ
เงี้ยรอเย็น
ส่วนของที่เราสั่งมานะคะ ก็เป็นกาแฟค่ะที่ชื่อว่า After Hours ที่ให้ความรู้สึกตื่นตัวแล้วก็สดชื่นสดใสนะ ส่วนอาหารในร้านนะคะ ก็มีให้เลือกอย่างหลากหลายเลย มีทั้งเมนูเส้นเมนูขนมปังเอยอะไรเอยก็จะบอกว่ามีเมนูที่เป็นมังสวิรัติด้วยนะ บอกว่าทุกเมนูที่เราสั่งมาวันนี้ก็คือแบบอร่อยมาก จะบอกว่ากินเกลี้ยงจานหมดทุกเมนูเลยขอบอก
เนี่ยหลักฐานดูดีกินหมดเกลี้ยงจริง ๆ นะ
กินเสร็จแล้วก็ขอมาเดินย่อยเล่นในร้านกันสักหน่อย ในร้านเนี่ยก็จะมีมุมถ่ายรูปสำหรับสายที่ชอบลงโซเชียลอยู่เนาะ แอบเห็นว่าการแต่งร้านเนี่ยก็แอบมีการใช้ขวดที่ใช้แล้วเนี่ยมาตกแต่งร้านด้วยก็คือน่ารักสุดๆ แล้วว่าเอาไปใช้เป็นไอเดียแต่งบ้านได้เลยอะ
แวบออกมาที่ด้านนอกนะคะเขาก็จะมี photo booth นะคะ มาให้ถ่ายเล่นเก็บไว้เป็นที่ระทึกด้วยนะ
สำหรับใครนะคะที่อยากหาที่นั่งชิลก็แวะมาที่นี่กันได้เลย Knock Knock Cafe and Bar อารีค่ะ